สวัสดีครับ มาดูช่วงเย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก แปดสิบ ปีนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ ตอนนี้กำลังแรงจริงๆนะ สายอีสานนะ ถ้าใครเล่นสายอีสานจะรู้นะครับ ตอนนี้ วัตถุมงคลของหลวงปู่กำลังราคาขึ้นนะครับ มันเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงส์ ตอกโค้ดด้วยนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีสี่หนึ่ง เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ มาพร้อมกล่อง โค้ดหงส์นะครับ เหรียญรุ่นแรก พร้อมกล่องนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะ เอาเจ็ดร้อยบาท เอาไวๆเหมือนเดิมนะครับ ขายบวกบางๆ เจ็ดร้อยบาท กิ่งมังกรทองหลวงปู่หงส์นะครับ เนื้อนวะปีสี่สามนะครับ สุดยอด พิธีใหญ่นะครับ ปีสี่สาม แล้วมีประสบการณ์ด้วยนะครับรุ่นนี้ กิ่ง ปีสี่สามพร้อมบัตรนะครับ กิ่งมังกรทองหลวงปู่หงส์ อ่านี่นะครับ เป็นกิ่งเนื้อนวะนะครับ อุดกิ่งใต้ฐาน ด้านข้างด้านล่างนี่เป็นมังกรประกบซ้ายขวานะครับ ตรงพระกิ่งใหญ่ๆล่ำๆหน้าตา ชัดๆนะครับ อ้อด้านหลังเป็นปลามังกรเอ้ยด้านล่างเป็นปลามังกรเอ๊ะ หางเป็นปลานะน่า คล้ายๆปลามังกรนะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ กิ่งเนื้อนวะหลวงปู่หงส์พร้อมกล่องพร้อมบัตรนะครับ ต้นทุนการออกบัตรนี่ก็น่าจะเป็นพันแล้วนะครับ ค่าใช้จ่าย เอาไปเลยนะครับ พร้อมบัตรเลยเอาพันห้าร้อยบาทนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ มาแรงจริงนะชั่วโมงนี้ ต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อปีสามเก้านะครับ ได้มาเพิ่มได้เพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะ รูปหล่อปีสามเก้า อยู่ใน เลี่ยมสแตนเลสนะครับ นี่นะ พระสวยผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่เขาเลี่ยมมาอย่างนี้แล้วก็มีสร้อยมาอย่างนี้นะฮะแต่ว่าสร้อยเหมือนจะ ขาดไปขอนึงนะต้องเอาครีมบิด เอาครีมบิดใส่เข้าหากันนะครับบิดตรงนี้แล้วก็ใส่ได้พร้อมสร้อยไปเลยนะครับ มาพร้อมสร้อยก็ขายพร้อมสร้อยนะครับแต่ต้องไป ให้ช่างบิดให้หน่อยนะครับหรือมีครีมก็บิดเองได้นะ เอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมสร้อยรูปหล่อสามเก้าของเก๊มีนะครับดูให้ดีนะ อันนี้ของแท้นะครับเอา หนึ่งพันหกร้อย บาท เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอียเนื้อทองแดง เอาห้าร้อยบาทนะพ่อเอีย สร้างศาลากันประเรียนนะครับห้าร้อยบาท สภาพผิวหิ้งนะครับ ห้าร้อยบาท เอานี้ก่อน เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวน เหรียญ สวยๆเหรียญนี้สวยนะครับเหรียญ ออกแบบมาได้เข้มขลังมากนะครับนี่นะ พระสวยคมชัดนะครับมีวงเดือน พื้นเหรียญด้วยนะรุ่นนี้ ปีสองห้าสองศูนย์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำ สวยๆเอาหกร้อยบาท สวยงามนะครับแกะได้รายละเอียด สวยงามจริงๆเอาหกร้อยบาท นี่นะครับเหรียญ สชห่างสั้นนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค เหรียญสชเหรียญระฆังสชห่างสั้นนะครับ ตรงนี้พระผิวสวยยาขัดเดิมๆนะครับ ให้ดูความสวยให้ซูมให้ดูนะ นี่ พระสวยจมูกโด่งนะครับผิวเดิม พระนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยันคมชัด เส้นสายฝน ขนแมวนะครับติด ชัดเจนนะครับ แล้วตัวตัดนะครับตัวตัดตรงกลางนี่นะครับจะมี คล้ายๆกับขั้นบันไดนะครับช่วงบริเวณ กลางเหรียญนะครับด้านขวามือของเรานะฮะ นี่สวยๆเลยตัวนี้จบนะครับ ถ้าหันมาตัวนี้ตัวตัดถ้าแกเขาไม่ถ้าพระไม่เลี่ยมนี่คือจบเลยนะครับถ้าเจอตรงนี้นี่จ่ายตังค์ได้เลยนะ พื้นเหรียญสวยๆเลยนะเหรียญนี้ สวยเดิมนะครับสวยเดิมจมูกโด่ง เอา ไวๆเลยนะพี่นะไวๆนะพระเขาเล่นกันเกือบ สองหมื่นห้าเลยนะครับสองหมื่นสาม สองหมื่นห้านะผมเอาไวๆเลยเอาแค่สองหมื่นบาทนะพี่นะขอสองหมื่นบาทนะครับ พระบวกบางๆลงทุนสูงนะกำไรน้อยนะครับ เอาสองหมื่นบาทนะครับใครสนใจก็ เหมือนเดิมนะครับทักไลน์มานะครับทักไลน์ เดี๋ยวผมจะเอาเฟซมามา ลงไว้ให้ด้วยนะเพื่อเพิ่มการช่องทางการติดต่อนะปกติผมไม่ค่อยเล่นเล่นเฟซเท่าไหร่นะครับจะเอาไว้คุยกับเพื่อนนะฮะแต่คราวนี้ก็เพื่อใครไม่มีไลน์ผมจะลงเฟซไว้ให้นะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะค่อยทำอีกทีหนึ่งนะจะทำให้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ